นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าในสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิ ซึ่งชาวชัยภูมิใช้เป็นสถานที่ในการออกกำลังกายกันอย่างหลากหลาย การออกกำลังกายไม่เพียงจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้มีสุขภาพจิตที่ดี ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน วันนี้ทางรายการจะพาไปรู้จักตัวอย่างฮีโร่คนพันเอชที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจากการเล่นกีฬา
ครับสำหรับแรงบันดาลใจของผมที่มาเล่น กีฬาปิงปอง ที่สากลเรียกว่าเทเบิลเทนนิสคือมีเพื่อนชักชวน เข้ามาเล่น ซึ่งเพื่อนได้เล่นปิงปองอยู่แล้ว ก็ได้รับโอกาสดี เพื่อนชักชวนให้มา ฝึกซ้อมด้วย มีพี่ๆที่เขาติดทีมชาติอยู่แล้ว ได้ฝึกซ้อมอยู่ ก็เลย ได้รับโอกาสคัดเลือกไปเป็นตัวแทนทีมชาติอาเซียนพาราเกมครั้งที่ผ่านมาที่โคราชครับ สำหรับเยาวชน ที่สนใจ การเล่นกีฬาการออกกำลังกาย ซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ เล่นหรือได้ออกกำลังกาย ขอเชิญชวน มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ดีกว่าไป เสียเวลากับเกมคอมพิวเตอร์ ต่างๆ ซึ่งตัวผมเองมีคำคมให้คิดอยู่คำหนึ่งคือเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียเวลาให้กับเกมคอมพิวเตอร์ครับ
คงเห็นแล้วว่าการออกกำลังกายไม่ว่าจะที่ไหน เวลาใดก็สามารถออกกำลังกายได้ รายการคนพันเอชสนับสนุนการออกกำลังกาย และอยากให้คนไทยทุกคนแข็งแรง
ขยับบ่อยๆจะดีที่สุด